กลับมาติดตามข่าวกีฬากันในช่วงที่ 2 ครับ กรุงเทพมหานครครับคว้า 6 เหรียญทองเทเบิลเทนนิสกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยที่จังหวัดร้อยเอ็ดช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นรอบชิงเหรียญทองเทเบิลเทนนิสโดยในประเภทคู่ผสมรุ่นอายุ 18 ปี ประมุขสายศิลป์กับทิตรีอมรธยมนจากกรุงเทพมหานครในเสื้อสีเขียวประสานงานได้ลงตัวเอาชนะอนุสราโสดากับดุษฎีอินทรคำแหงจากเทศบาลนครนครราชสีมา 3 เกมรวด 11-5 11-7 และ 11-2 คว้าเหรียญทองแรกของกีฬาเทเบิลเทนนิส ส่วนในรุ่น 16 ปีเทศบาลเมืองสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยธนันพงษ์เนยสูงเนินจับคู่กับมณีพัชรพรทองกำไรในเสื้อชมพูเบียดเอาชนะ2พี่น้องพีรพงษ์อ่อนหวานกับธนพรอ่อนหวานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษโดย2เกมแรกเสมอ 1-1 จากนั้นคู่ของสวรรคโลกกำชัย2เกมรวด 13-11 และ 11-8 คว้าเหรียญทอง สรุปผลกีฬาเทเบิลเทนนิสหอโหวตร้อยเอ็ดเกมส์ทีมนักตบลูกเด้งกรุงเทพมหานครคว้าไปมากที่สุด6เหรียญทองและ4เหรียญเงินจากการชิงชัย20เหรียญทอง ธนาเซปักตะกร้อเข้าสู่รอบ2ในรุ่น18ปีชายเทศบาลนครนครราชสีมาในเสื้อสีส้มเจอกับเทศบาลเมืองศรีราชาผลปรากฏว่า นักหวดลูกพลาสติกเมืองโคราชชนะ2เซตรวด 15-10 และ 15-11 ผ่านเข้ารอบต่อไป อีกคู่ในรุ่น 18 ปีหญิงองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกในเสื้อม่วงโชว์ชั้นเชิงสปักตะกร้อเหนือกว่าชนะอบจ.กำแพงเพชร2เซตรวด 15-6 และ 15-9 ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายโดยวันนี้รอบก่อนรองชนะเลิศจะลงสนามครบทุกรุ่นในช่วงบ่ายวันนี้ ปิดท้ายกันที่วอลเลย์บอลชายรุ่น 12 ปีรอบ 2 นักตบลูกยางรุ่นจิ๋วกรุงเทพมหานครในเสื้อเหลืองเบียดเอาชนะเทศบาลเมืองเลยไปแบบประทับใจกองเชียร์2เซตรวด 25-19 และ 25-15 คะแนนผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไปเอกชัยเชื่อรบถ่ายภาพนิติพันธ์สมบุตรรายงานจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
มาดูกันที่สรุปเหรียญครับของกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเทศไทยนะฮะก็นำโด่งนะฮะกรุงเทพมหานครครับ39เหรียญทอง22เหรียญเงิน23เหรียญทองแดงตามมาด้วยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับ17เหรียญทอง5เหรียญเงิน7เหรียญทองแดง อันดับ3เป็นอบจ.พัทลุงครับ12เหรียญทอง5เหรียญเงินแล้วก็3เหรียญทองแดงขณะที่อันดับที่4ตอนนี้ครับเป็นอบจ.สุราษฎร์ธานีครับ9เหรียญทอง10เหรียญเงินแล้วก็6เหรียญทองแดงครับ